รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
ฮาจะเกร็งมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าขอให้โชคดีกันนะฮะสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยนะครับ อาจจะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในการดูแลของมืออาชีพ แต่ยังไงซะก็แล้วแต่นะครับโหดร้ายครับบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้จังเลยว่าใครจะถูกทำโทษ
เมื่อคืนฝัน
ฝัน
ว่าพี่เปิ้ลโดน โดน
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะใภ้นายก ในฝันแม่มันจังตลกตัดความเอามาขอแต่งงานฝันไว้แล้วใจเฮ้ย รอให้ฟังเฉย
โอ้โห
มาเต็ม
เอาไปมันต้องแรงมันต้องแรงถามมัน
ใจเย็นเอาไหม
อ่ะพี่ปุ๋ยเข้าไปใหม่พี่ปุ๋ยเข้าไปใหม่
เจ้าคำพีไปทำอะไร
เจ้าจะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
เจ้าจะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
เจ้าจะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร เจ้าจะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
เปา
อะไรอ่ะ
เอาอะไรเนี่ย
ไม่ดังแต่ชอบไม่เกือบจะตอบแล้วนะ
ว่า
แต่พอมาไอเสียงกูสุดท้ายมันไม่ work อ่ะขออีกทีได้ไหม
ลองดูทีลองดูที
เบาเบาเบาจับเบาๆก่อน
จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
เจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร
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 จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
น่ารักอ่ะขออย่าง
บอกได้คำเดียว
บอกได้แล้ว
บอกได้คำเดียวน่ารักอ่ะ เปาเลยเจ้าคัมภีร์ไปทำอะไร พูดอย่างเงี้ยบอกได้คำเดียวว่าน่ารักอ่ะ
ตั้งแต่ทำรายการมาเพิ่งจะมีแขกต่างประเทศก็วันนี้
น่ารักว่ะ
สรุป
น่ารักอ่ะ
ตกลงแกเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
อีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหน
เราต้องถามเจ้าว่าเจ้าเนี่ย
อันนั้นน่ะของพวกเขา
อันนี้ของผมพวกมันมีหน้าปกตรงนี้ผมให้คุณไป อีกครึ่งหนึ่งของคุณอยู่ไหน
โอ้
เขาถืออันนี้มา
ไม่ใช่
เขาถือออกมา
พี่ฝรั่งนี่
พี่มันจะไม่มีปกนี้ของพี่ที่เหน็บมาข้างหลัง
ไม่เชื่อถ้าเป็นของเราเนี่ย
ต้องอ่าน
ประโยคที่แล้วอ่ะประโยคถ้าเป็นของเราต้องอ่านถูก
ตงงงเมียวคือ
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้ของเขา
นี่เอาภาษาไทยให้รอดก่อน
ของผมเพียวคือของเขา
อันนี้เราก็ให้ท่านไปแล้ว
ก็คือเนี่ยคือของเรา
คือของเราแล้วครึ่งท่านอยู่ไหน
ก็มีกี่ตอนออกมาลำอึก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 นั่งเอาเก้าอี้มานั่งปุ๊บแล้วล้นแพ้แพ้เสร็จลุกขึ้นมาปั๊บแล้วบอกว่าคัมภีร์นี้อีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนอันนี้เขาพูดอย่างนี้
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
อ่ะโอเคเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ไงนี่ไง คัมภีร์ครึ่งหนึ่งอยู่ไหน
เราเอานี้ให้ได้แต่ว่าเอาอันนู้นขึ้นมา
ของเราอันนั้นน่ะ
ของเรานี้จบอันนี้ของท่าน
ใช่
จบเลยทีนี้เรื่องจบ
ก็อันนี้ของข้าข้ามาตามหาอีกครึ่งหนึ่ง
ของท่านไม่อยู่กับข้าได้ไงล่ะข้าเพิ่งให้ท่านไปเพราะฉะนั้นถ้าเอาเราเขาคืนมาก็จบแล้ว
เฮ้ยมีน้องอยากพูดอะไรด้วย
เอาคัมภีร์ไปทำอะไร
เฮ้ยนี่ไม่ได้เตรียมใช่ไหมไม่ได้เตรียม เสียงนี้นี่สำเนียงนี่มาจากบ้านเลย ข้าอยากจะบอกเจ้าว่าข้าตามหาคัมภีร์อีกนึกอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เพื่อ
อะไร
ฝึกวิทยายุทธแน่เลย
มันไม่พอ มันไม่พอเอามานี่เอามาดู
จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่ได้
นี่มอบไปเขาด้วยแล้วถามเขาด้วยอ้าว
จะเอาคัมภีร์ไปทำอะไร
โอ้ยแล้วหน้าโคตรสวยเลย เออว่ะ แต่ถ้าไปเจอแถวอำเภอเมืองเขาเราก็เอานะ
มีเมียแล้วลูก
มีเมียแล้วลูกสองแล้ว
ก็ไม่ได้คิดอะไร
ทำไมจะจีบ
ไม่ได้คิดอะไร
ก็ไม่ได้จะคิดอะไร
ทำไมจะจีบเขามาเล่นสเก็ตบนหน้าผากแล้วเหรอ
อยากจะบอกว่า
แรงอ่ะ
โอ้ก็บอกได้คำเดียวว่าก็พูดไปก็ไม่ได้คิดอะไร
อยากพูดอะไรด้วย
อยากเห็นลานสเก็ต
เฮ้ยน้องเขาขอ
เออ
น้องขอ
เฮ้ยลานสเก็ตอ่ะ
ลานสเก็ตลานสเก็ตเปิด
เอาพูดตรงๆไหม
เอา
พี่อาย พี่อายอ่ะ ขอเป็นเรื่องอื่นได้ไหมอ่ะ
ไหนเจ้าจะไปทำอะไร
กับพี่ดีๆเนี่ยพี่เอาให้อ่ะ
ไหนเจ้าไปทำอะไร
จบแล้วจบแล้วเขาไม่จะไปลอง
อยากจะบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งก็เพื่อ นั่งได้ไม่ล้มข้าก็จะได้พักผ่อนสบาย ปัญญาอ่อนไหม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบชอบเฮ้ยชอบไหม
ชอบเลย
ชอบ
ชอบใครสามคนเนี่ยชอบใคร
ให้เลือกคนเดียวที่รอด เอาเป็นว่าแค่คนเดียวนะครับที่เปาวลีจะสามารถเลือกได้โดยที่พวกนี้ไม่โดนลงโทษ
หนักใจไหม
เปาจะเลือกใคร
หนักใจไหม
หนักใจใช่ไหมแต่ว่าเอาคนหนึ่งที่ไม่โดนลงโทษแน่นอนอ่ะคนเดียวครับ คนเดียวที่รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกเกรงเหลือเกินแล้วก็ happy อ่ะอยากจะให้เขาไม่โดนลงโทษอ่ะเนี่ยมาไปรวมตัวกันละอ่ะมาไปรวมตัวกันละ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกแกมาหาฉันทำไมอ่ะ
เอาใครเอาใครใครรอดใครเก่งสุดให้เปาเลือกใครครับ
นกยุง นกยุง
นกยุงรอด มาทางนี้เลยนกยุงรอด
เฮ้ย
เอาครับไม่น่าเชื่อนะครับ
อีหม้อหุงข้าวตายแล้วกู
ตอนนี้นกยุงรอดไปแล้วนะครับเหลืออีก2คนครับโก๊ะกับหอยนะครับไม่รู้ใครจะโดนลงโทษเดี๋ยวกลับมากับฮาจะเกร็งสักครู่เดียว หมดแล้วครับหมายเลข3ของเราก็คือ กิโยติน
ไกลแล้วไกลแล้ว
ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดย Head and Shoulder Happy เมื่อศีรษะไร้รังแค Honda Wave 110i ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัว AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
เอาละครับตอนนี้พี่เปิ้ลรอดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่เปิ้ลไม่โดนลงโทษแล้วนะครับแต่ว่าเหลืออีก2คนนี้นะครับไม่รู้ว่าใครจะโดนลงโทษแต่ว่าตอนนี้ให้เปาเนี่ยนะครับเลือกก่อนเลยนะครับว่าบทลงโทษนะฮะจะเก่งรอด
ช่วงลงโทษสุดโหดแห่งฮาจะเก่ง ปิดตาตีหม้อ จุ่มพิษน้องกิ๊ดจัง อิโย ตินสแลมดัง ยุงชุมจัง เพื่อ
เลือกหมายเลขอะไรดีหมายเลขอะไรครับหมายเลขอะไร1
1 ถึง 5
2 3 4 5 เลือกอะไรเลือกเลย หมายเลข3ครับบทลงโทษหมายเลข3ของเราก็คือ กิโยติน เดินตรงกลางเลยครับเปามาทางนี้นะครับไม่ต้องลำบากใจครับเพราะว่ากิโยตินเนี่ยนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งมันใหญ่มากนะฮะอุปกรณ์ในการตัดสินออกมามาทางนี้
หนูจำได้และหนูมั่นใจว่าเกมนี้หนูไม่โดน
อ่ะ
หนูไม่เคยโดนเกมนี้เลย
อุปกรณ์วิธีการง่ายๆครับเพื่อไม่ให้เป็นความลำบากใจกับน้องเปานะครับเราให้หมุนทั้งข้างบนและข้างล่างนะฮะตรงนี้ก็หมุนได้อันนี้ก็หมุนได้นะฮะหมุนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ข้างล่างใครอยู่ในกรอบคนนั้นโดนข้างบนใครตรงกับปากนก ข้างบนนี้มีโผต่างๆนะครับพลิกโผได้นะครับโยนให้เพื่อนได้
หรือคนที่รอดกลับมาโดนก็ได้
อาจจะกลับมาโดนได้ขอให้โชคดีพร้อมแล้วหมุนเลยครับเอาไปหมุน ข้างบนนะครับข้างบนด้วย โอเค ใครโดนใครโดน ใครโดน เอามาทางนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้อันไหนเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้โก้โดนแล้วนะเลือกว่าอันไหนที่มันตรงกับปากนกแล้วดึงมาให้พวกพี่อ่านครับ อันนั้นดึงออกมาเลย1 2 3ดึง ดึงดวงคุณกำลังสวยแต่เพื่อนมาช่วยรับแทน โอ้ยโดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ